สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ ตามต่อแนวทางหวยลาวสุดตำอิดของพ่อเฮงนะคะงวดวันจันทร์ที่ 11 นะคะ แนวทางนะคะ ตามต่อแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้นะคะวันจันทร์นะคะที่ 11 นะคะ แนวทางหวยลาวของพ่อเฮงนะคะของเซียนปีนะคะแล้วก็ของอาจจะสรุปนะคะในชุดของพ่อเฮงเลยเนาะนะคะในคลิปเดียวนะคะของเซียนใหม่เปลี่ยนนะคะของเซียนใบ้ก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนนะคะ มาเป็นวันจันทร์เนาะวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะบ่ได้ออกเนาะนะคะของพ่อเฮงนะคะ สูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะงวดเด่นนะคะเด่น 6เด่น9เด่น4นะคะหลักหน่วย1หลักหน่วย5หลักหน่วย4หลักหน่วย0นะคะนี่เป็นแนวทางสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะท่านผู้ชมก็เอาไปเบิ่งนะคะเอาไปใส่เนาะหน่วย1หน่วย5หน่วย4หน่วย0นะคะส่วนตัวที่เป็นหน่วย5นะคะและหน่วย1 6 1เส้นเปนะคะให้มาเด่นนะคะเด่น2กับ8นะคะเด่น2กับ8 28 26 22 83 89 86นะคะเพิ่นให้มา22เด่นสุดๆ26และ83นะคะเนี่ยที่มันขีดไว้งวดผ่านมาบ่ได้ลงนะคะเซียนเป๋บ่ได้ส่งอันแนวทางมาให้นะคะวันนี้เซียนก็มั่นใจเหมือนเดิมนะคะเด่น2กับ8ติด8ติด2ไว้นะคะอันนี้เป็นของเซียนปีนะคะแนวทางนะคะของเซียนใบเนาะนะคะต่อเลยเนาะนะคะของเซียนใบนะคะเปลี่ยนตัวเดียวนะคะเปลี่ยนหนึ่งตัวนะคะของเซียนใบงวดว่าหันเอ็ดไปลงเป็นวันที่8เนาะนะคะเพิ่นให้มีเด่น6เด่น6กับเด่น1เด่น6รอง1นะคะของเซียนใบเนาะแต่งวดวันที่11อ่ะเพิ่นเปลี่ยนจาก1นะคะมาเป็นที่เลข8นะเปลี่ยนจาก1มาที่เลข8นะคะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะเด่น9นะคะรองที่เลข6อันเก่าเราเด่น6รองที่เลข1นะคะเปลี่ยนจาก1เป็น8นะคะเพราะว่าเป็นเปลี่ยนวันเนาะนะคะ9นะคะก็มี92 93 6มี62 68นะคะ96 82 32และ22และ22ชุด4ตัวนะคะ6398นะคะท่านผู้ชมมาของเซียนใบนะคะของเซียนใหม่กับเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเซียนใหม่ก็เปลี่ยนนะสูตรคำนวณของแอดเก่าเล่าหน่อยเป็นเด่นซีนะคะเด่นซีร่องที่เลข5เอาเราเปลี่ยนมาเสร็จเข่าคือจังใดเนาะเด่นซีนะคะสูตรหวยร้านเปอร์เซ็นต์ 4 3 4 8นี่อันเก่าแล้ว เปลี่ยนมาเป็นวันจันทร์นะคะเปลี่ยนตัวเลขนะคะเปลี่ยนตัวเลข เด่น8นะคะรองที่เลข3นะคะสูตรหวยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ83 86 39 36นะคะกรัน89 35และ82นะเบิ้ล36 22 83 99แนวทางของเซียนใหม่8กับ3นะคะติด8ติด3ไว้เนาะนะคะ ของเราดีเด่นแล้วเขาดีเด้ของเซียนใหม่นะคะสูตรล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นเนาะ เซียนนะคะของเซียนใหม่ ติดเก้าติด8นะคะงวดนี้นะคะของเซียนเนี่ยมาชนกันนะคะชนกันที่เลข9มี9มี8มี3มี2นะคะ4เนี่ยของเซียนนะคะ แคปหน้าจอไปของเซียนใหม่ก่อนนะคะเซียนใหม่ อันเก่าเราเปลี่ยนสูตรของเซียนใบเด้ของเซียนใบ83ก็ชนเลย83 83 93 3993ของเซียนใบอย่าลืมไปกลับนะคะพลิกประมือเนี่ยของเราสุดเก่าเราให้93 39นะ เปลี่ยนตัวเลข8ตัวเดียว แคปหน้าจอไว้เด้อนะคะ ของพ่อเฮงนะก็มาติด8กับ3อีก83 93มั้งของเซียนเนาะ นะคะไอ้ก็ อันนี้สรุปตัวที่สรุปมาชนกันนะคะเด่นเก่า98 93นะคะ83 84 24และ22 43และ48 48 84ชนนะคะ48 84ชนนะคะวิ่ง9รูด9นะคะ3ตัวก็4ตัว9983กลับกันไปกลับกันมาด้วยนะคะ เบิ้ลมี2คู่นะคะ22เลข99นะคะ22กับ99มีอีกหนึ่งตัวนะคะที่มาออก0เก่าก็มาเป็น6322หรือว่า36 3622นะคะอีกหนึ่งตัว ชุด4ตัวนะคะแนวทางเลขเบิ้ลนะคะ วันนี้แอดก็มักเลขเบิ้ลเลยท่านผู้ชมเบิ้ล22 99ประมาณนี้แหละเนาะนะคะชื่นชอบตามนะคะไม่ชอบผัดนะคะ99แล้ว22ดักมา9ก็มี93นะคะ98นะคะ83 84เนี่ยตัวเด่นนะคะ2ก็มี24 22 43และ48ชนนะคะเลขร่วมเซียนชนกัน นะคะ22กับ99นะคุณผู้ชมเลขเบิ้ลเด้อนะคะ